ช่อง Ride To Sky ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับอาวุธยุทธวิธีทางอากาศที่มีความแม่นยำสูง และเป็นหนึ่งในอาวุธที่สร้างความได้เปรียบทางอากาศให้กับสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือ AGM-154 JSOW หรือชื่อเต็มว่า Joint Standoff Weapon AGM-154 JSOW เป็นอาวุธประเภท Glide Bomb หรือระเบิดร่อนระยะไกลที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เครื่องบินรบสามารถโจมตีเป้าหมายได้โดยไม่ต้องบินเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยง ตัวอาวุธนี้พัฒนาโดยบริษัท Raytheon ของสหรัฐอเมริกาซึ่งมีชื่อเสียงด้านเทคโนโลยีอาวุธนำวิถีระดับโลก จุดประสงค์หลักของ JSOW คือการเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักบิน โดยสามารถปล่อยอาวุธจากระยะไกลกว่า 100 กิโลเมตร และยังคงความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายได้อย่างน่าทึ่ง AGM-154 มีหลายรุ่นแต่รุ่นที่ได้รับความนิยมมากคือ AGM-154A AGM-154B และ AGM-154C แต่ละรุ่นมีความแตกต่างในเรื่องของระบบนำวิถีและชนิดของหัวรบ โดย AGM-154A จะใช้ระเบิดย่อยบลู-97 สำหรับทำลายยานเกราะและอุปกรณ์ภาคพื้น ส่วน AGM-154C จะติดตั้งหัวรบชนิด BROACH ที่สามารถเจาะเกราะและคอนกรีตได้ เหมาะกับการทำลายเป้าหมายที่มีการป้องกันแน่นหนา เช่นบังเกอร์หรืออาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก JSOW ใช้ระบบนำวิถีผสมระหว่าง GPS และ INS Inertial Navigation System ซึ่งทำให้สามารถนำวิถีได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ GPS ถูกรบกวนนอกจากนี้รุ่น AGM-154C ยังมีระบบ IR Seeker ที่ช่วยในการล็อกเป้าหมายในช่วงสุดท้ายขององค์การโจมตี ทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่มีความอัจฉริยะอย่างแท้จริง เมื่อมองจากภายนอก AGM-154 JSOW มีรูปร่างเรียวยาวคล้ายจรวดแต่ไม่มีเครื่องยนต์ มันอาศัยแรงโน้มถ่วงและครีบควบคุมการร่อน ทำให้สามารถเดินทางได้ไกลโดยไม่ต้องใช้พลังงานขับเคลื่อน ซึ่งถือว่าเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในด้านต้นทุนและการบำรุงรักษา ตัววัสดุที่ใช้สร้างก็ถูกออกแบบมาให้ทนต่อความร้อนและแรงดันในชั้นบรรยากาศขณะร่อนลงสู่เป้าหมาย JSOW สามารถติดตั้งกับเครื่องบินรบหลากหลายรุ่น เช่น F-15E Strike Eagle F-16 Fighting Falcon F/A-18 Hornet และ F-35 Lightning II นอกจากนี้ยังสามารถบูรณาการเข้ากับระบบอาวุธของชาติพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา ได้อย่างง่ายดายทำให้มันเป็นอาวุธที่ถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก สิ่งที่ทำให้ AGM-154 น่าสนใจคือความสามารถในการโจมตีเป้าหมายได้โดยไม่ต้องให้เครื่องบินเสี่ยงเข้าใกล้ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับสงครามยุคใหม่ที่เน้นการลดความสูญเสียและเพิ่มความแม่นยำ อาวุธนี้สามารถถูกปล่อยจากระดับความสูงมากกว่า 30,000 ฟุต และสามารถร่อนเข้าสู่เป้าหมายได้อย่างเงียบเชียบโดยศัตรูแทบไม่รู้ตัว ในสนามรบจริง JSOW ได้ถูกใช้ในการรบหลายครั้งรวมถึงในตะวันออกกลาง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการโจมตีจุดยุทธศาสตร์ เช่นฐานทัพ สะพาน ระบบเรดาร์และยานเกราะของศัตรูผลลัพธ์คือการทำลายล้างสูงสุดโดยใช้จำนวนอาวุธน้อยที่สุด ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความแม่นยำและความคุ้มค่าของมัน หนึ่งในจุดเด่นของ JSOW ที่ทำให้หลายประเทศสนใจคือระบบเปิดของซอฟต์แวร์ ที่สามารถปรับแต่งได้ให้เข้ากับภารกิจเฉพาะ เช่นการโจมตีเรือรบการทำลายคลังแสง หรือการโจมตีเป้าหมายในเมือง ซึ่งทำให้ JSOW เป็นอาวุธที่มีความยืดหยุ่นสูง และสามารถปรับใช้ได้ในสถานการณ์ที่หลากหลาย เมื่อพูดถึงเทคโนโลยีทางทหารระดับสูงแบบนี้ เราจะเห็นได้ว่าสหรัฐอเมริกาพยายามพัฒนาอาวุธที่ช่วยให้นักบินปลอดภัยมากขึ้น และสามารถโจมตีได้แม่นยำยิ่งกว่าเดิม ซึ่ง AGM-154 JSOW ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของแนวคิดนั้น และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ AGM-154 JSOW ระเบิดร่อนอัจฉริยะที่เปลี่ยนแนวคิดของสงครามทางอากาศไปอย่างสิ้นเชิง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride To Sky เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ